ไปที่เพจซึ่งต้องพิสูจน์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่คนรู้สึกว่าเออคุณศุภจีเขาก็มีวิธีการทำงานที่น่าสนใจนะครับ เพจซึ่งต้องพิสูจน์เนี่ยนะครับเขา พูดถึงคือเล่านะครับว่าเมื่อครั้งที่คุณศุภจีเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะเขามีการส่งสคสนะให้กับมิจฉาชีพเออส่งทำไมส่งไปให้มิจฉาชีพทำไมนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนี่เป็นเทคนิควิธีการทำงานนะมันสะท้อนถึง คนที่มีกลยุทธ์มีวิธีการทำงานสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันการส่งไปตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไปเชื่อมข้อมูลกับทางตำรวจนะครับนำไปสู่การ จัดการเรื่องของบัญชีมงบัญชีม้าอะไรต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราไป มีคลิปใช่ไหม มีคลิปหรือเปล่า อ่า อ่าเปิดคลิปดูหน่อยนะฮะ อ่าสักครู่หนึ่งนะครับ คุณศุภจีรู้สึกจะพูดพูดเมื่อวานนี้นะพูดเมื่อวานนี้ยี่สิบเก้ามกราคมนะอันเนี้ยน่าสนใจและตอนนี้คุณศุภจีเองก็เป็นเป้า เป็นเป้าในการที่จะ <coughs> โจมตีนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะวันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะอ่ะโอเคไปดูคลิปนี้กันครับสั้นๆครับ
ก็ให้ความสะดวกสบายกับผู้ประกอบการพี่แหลมขอพูดอีกอันหนึ่งจากมุมพี่พูดได้โดยตรงก็คือว่า พี่อยู่กระทรวงพาณิชย์ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับกระทรวงพาณิชย์พี่ก็เลยอยากจะให้มันเป็นโมเดลที่เป็นตัวอย่าง ให้หลายๆหน่วยงานเนี่ยลองดูแบบนี้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมเหมือนกันที่ผ่านมานะคะพอดีพี่เวลาน้อยพี่เข้ามาอย่างที่พี่บอกว่าประมาณร้อยวันนะคะในการทำงานเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราพยายามจะเร่งออกมาให้เร็วที่สุดเพราะงั้นหนึ่งมกราที่ผ่านมาเนี่ยเรามีมาตรการหลายอย่าง แต่มีอย่างหนึ่งไม่รู้น้องๆในห้องนี้ได้ยินหรือเปล่าว่าพี่มีสคสให้มิจฉาชีพอยู่สี่ฉบับ เคยได้ยินไหมคะ มีอยู่สี่มาตรการและสองคำสั่ง มาตรการที่หนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยไปขอเชื่อมข้อมูลกับสตช.กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้เรามีคนที่เป็นบัญชีม้าอยู่เนี่ยประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ราย ข้อมูลนี้อยู่ในสตช.อยู่ที่กองปราบเขารู้อยู่แล้วว่ามีข้อมูลนี้ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราขอไปพ่วงคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าถ้าสมมติว่าเป็นเอาคุณท็อปแล้วกันง่ายกว่าคุณท็อปเป็นเป็นบัญชีม้าแล้วก็อยู่ใน
ม้าตัวใหญ่มากเลย
ม้าใหญ่มากม้าอวบอิ่มนะคือคุณท็อปไปอยู่ในบัญชีม้า เก้าหมื่นแปดพัน กว่ารายเนี่ยค่ะอยู่ในสตช.เดิมเนี่ยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไม่รู้ แต่สิ่งที่เราทำคือเราเชื่อมนะคะเชื่อมโดยที่เราขอเข้าไปดูข้อมูลว่าสมมุติคุณท็อปต้องการจะมาจดทะเบียนบริษัทพี่แต๋มก็เห็นว่าคุณท็อปเนี่ยคือบัญชีม้าพี่ก็ไม่รับจดให้แต่พี่ก็เรียกมาคุยนะคะเรียกมาคุยว่ายังไงยังไงอาจจะเป็นม้าปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่ เราลดเรื่องนี้นะคะปกติเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะมีบริษัทก่อนที่เราจะทำเรื่องนี้คือเราทำเรื่องนี้วันที่หนึ่งมกราเนี่ยก่อนหน้านี้ เดือนเดือนหนึ่งเรามี ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บริษัทที่ใช้บัญชีม้ามาจดทะเบียน แต่ตอนนี้ตั้งแต่เปิดมาจนถึงวันนี้มีแค่บริษัทเดียวและบริษัทนั้นก็ถูกเราจับ เราก็รู้เลยทันทีอันนี้ก็คือเป็นมาตรการหนึ่งเป็นสคสใบที่หนึ่งนะคะยังไม่หมดนะมีอีกใบหนึ่ง น้องๆรู้จักคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่กระทรวงการคลัง สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปขอเชื่อมกับกระทรวงการคลังเหมือนกันว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำก็คือเราก็ไปขอเชื่อมกับกระทรวงการคลังเหมือนกันว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายความว่าคุณมีรายได้ไม่ถึงแสนบาทต่อปีใช่ไหมพี่ท็อปไม่ถึงแสนบาทต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วมาขอจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเราสามารถอนุมานได้ว่าไม่น่าใช่ตัวจริง อาจจะถูกหลอกลวงมาหรือไม่อย่างไร เราก็ไม่จดให้แต่เรียกมาคุยขอให้มาทำ เค วาย ซี กันหน่อย Know Your Customer กันหน่อยแล้วก็โชว์ Bank Statement ถ้าเขาสามารถโชว์ได้ก็แปลว่าคุณไม่ควรจะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าเขาถูกหลอกมา เพราะฉะนั้นเหล่านี้เราช่วยคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เนี่ย สิบสาม สิบสี่ ล้านคนนะเพราะว่าคนที่ถือบัตรนี้
ครับนี่เป็นตัวอย่างในการทำงานที่ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะในงานของกระทรวงตัวเองแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับงานหลายเรื่องมันเป็นการทำงานที่จะต้องเชื่อมโยงเชื่อมต่อหรือที่เราเรียกว่ากันว่า ติดปากว่าบูรณาการนั่นแหละครับเห็นไหมครับสตช.มีข้อมูลของ พวกคนที่ทำผิดกฎหมายต่างๆกระทรวงพาณิชย์ที่เมื่อกี้คุณศุภจีเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเขาก็มีกรมที่ชื่อว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีหน้าที่นะฮะแล้วก็ให้บริการในการจดทะเบียนบริษัทนะเราก็เริ่มต้นจากตรงนี้เชื่อมโยงจากข้อมูลของสตช.ใช่ไหมใช้กลยุทธ์ใช้กลวิธีสุดท้ายเนี่ย ป้องกันการจดบริษัทโดยบัญชีม้าได้หรือแม้แต่การไปเชื่อมข้อมูลกับกระทรวงการคลัง เอาข้อมูลของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานะครับแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะถ้าใครมาจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยคือใครจะมาจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเอ้ยแต่คุณยังเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่อันนี้มันผิดปกติ ถูกไหมครับเพราะคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่คุณศุภจีบอกหรือหรือหลายคนทราบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกติกาว่าคุณมีรายได้รวมไม่เกินปีละเท่านั้นเท่านี้นะก็คือเป็นผู้มีรายได้น้อยอ่ะ แต่เป็นผู้มีรายได้น้อยแต่เดินไปจดทะเบียนบริษัทอันนี้ผิดสังเกตแล้วต้องเอ๊ะแล้ว นี่คือตัวอย่างในการทำงานของผู้บริหารที่ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆคือไม่ใช่ว่าฉันมีหน้าที่จดทะเบียนบริษัทใครมาฉันก็จดให้หมดนะอันเนี้ยความร่วมมือต่างๆเหล่านี้มันช่วยแก้ปัญหาหลายๆเรื่องได้เพราะปัจจุบันปัญหาบางเรื่อง มันไม่ได้อยู่แค่ความรับผิดชอบของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนี่คือคุณศุภจีสุธรรมปันนะครับที่ หลายคนก็บอกเออนี่นี่เป็นซุปเปอร์จีจริงๆนะครับ